เอากางเกงช้างให้พี่เขาใส่หน่อยครับ
เออ
อ่ะให้อาจารย์ใส่หน่อย
ไปจาน
อ่าโอเคโอเคโอ้โหเพื่อคอมเมนต์เลยยัดแม่
จาน จาน
จานภูผาเคยคิดเชิงฟิสิกส์ไหมครับแบบเอเอถ้า
จาน อ่ะ จาน
อ่ะอ่ะอ่ะมา
เราแกว่งฮัมให้เป็น
จาน
simple harmonic ค่า amplitude จะเป็นเท่าไหร่นา
อืม อาจารย์
เออ
ไรเดอร์ได้เลย
จานภูผากูมาแล้ว
แม่แม่แม่ไอภูผาจบแค่เคมบริดจ์โมซะเยอะกูจบควยบริดจ์กูยัง
จานภูผากูมาแล้ว
มึงยืนก่อน
ไม่พูดเลย
นี่แหละเด็กเคมบริดจ์
เด็กเคมบิด
เสื้อไอกลับไปอ่านหนังสือซื้อได้ที่ไลน์แอดภูทวีเตอร์นะครับ
เนี่ยนั่งบีบแล้วแบบว่าไล่ไปอ่านหนังสืออะแล้วพี่เราเล่น
นี่ไง
มึงบอกดิแม่หนังสือนะครับ
มึง
เออ
เอามึงพูดดิ
กลับไปอ่านหนังสือกันไอ้ควาย
มึงพูดดิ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 
แล้วบีบด้วย
ไอสัตว์
กลับไปอ่านหนังสือ
เออ
กลับไปอ่านหนังสือ ไอสัตว์
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เปามุงขายคอมมุงสิเปา
กูทำเพื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ยขายของด้วย
อ่าไปไปแล้วครับ
เออ
เออ
ไม่เป็นไร
กูไม่ซื้อแพง
ไอ เอาไปตัดอีเวน
ไอ้เหี้ยกูขายราคาปกติ
เอ้ยแต่มันมันพูดให้เรามัน
เออ
ผาครับระหว่างคำนวณคณิตศาสตร์กับคลำไข่ตามิดอะไรน่าทำกว่ากันครับ
คำนวณคณิตศาสตร์กับคำ ผู้ภาษากูงงหมดแล้ว
คำไข่
เห็นคนโง่โง่แบบนี้รับยอดวิลรอยแล้วเสียดายความทุ่มเทที่กว่าจะได้วุฒิการศึกษาดีๆไหม
เออกูก็รู้สึกเหมือนกัน
เออ
จริง
สวัสดี
มึงดูนี่เขาแต่งเกงช้างแล้วเนี่ย เนี่ยใครจะเรียนก็คิดเอาตอนนี้ <laughs> พ่อพ่อเขาอยู่ข้างล่างกันที่ส่งข้อความมาอ่านหรือเปล่าลงมาเถอะลูกไอ้เหี้ยเนี่ยนักเรียนตอนนี้ลาออกหมดแล้ว ไม่ใช่หรอกเขาแยกแยะออก
ใช่อันนี้คือแบบทำให้สนุกกระโดกเฮฮาเฉย
เขาแยกแยะออกคอนเทนต์คอนเทนต์เออปล่อยสมอง
ๆดี
ถูกใช่
บ้าง
เออกูไม่กูไม่ถอดเสื้อก็ดีแค่ไหนแล้ว
ใช่ ใช่เนี่ย
เออ อืม